พระสมเด็จทรงหนุมาน หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ปลุกเสกปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งสี่ นับตั้งแต่เข้าสู่กึ่งพุทธกาลเป็นต้นมา เมื่อเอ่ยถึงชื่อ หลวงปู่ทิมอิสริโก สุดยอดพระเกจิแห่งเมืองระยองแล้ว ผู้ที่เชื่อมั่นในพุทธานุภาพแห่งพระเครื่องรางของขลัง รวมทั้งผู้ที่มีจิตศรัทธา ในพระสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ น้อยคนนักที่ไม่เคยได้ยินชื่อเสียง และเกียรติคุณของหลวงปู่ทิม ทั้งนี้เนื่องจากพระเครื่องและวัตถุมงคลที่หลวงปู่ทิมได้ปลุกเสกเอาไว้ ต่างได้ปรากฏอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่กราบไหว้บูชา พระเครื่องทุกรุ่นมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้แม้แต่ในช่วงวิกฤตของประเทศไม่ดี ขณะที่ราคาพระเครื่องทุกประเภท มีราคาตกลงอย่างน่าใจหาย แต่พระเครื่องของหลวงปู่ทิม กลับทรงราคาอยู่ได้ทั้งยังเช่าหาได้ยากอีกด้วย ผู้ที่มีไว้ต่างหวงแหนไม่ยอมให้เช่าบูชาง่ายๆ จึงทำให้พระเครื่องของหลวงปู่ทิมทะยานสูงขึ้นอย่างรวดเร็ววัตถุมงคลบางรุ่นทะลุหลักแสน หลักล้านไปแล้ว พระชุดนี้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งสี่ จากหนังสือที่ระลึกอายุครบ เจ็ดสิบ ปีพระครูมนูญธรรมวัฒน์ หลวงพ่อสาครมนุนโยวัดหนองกลับ ศิษย์เอกหลวงปู่ทิมอิสริโก พระสมเด็จทรงหนุมาน มีกำลังมากที่สุด เพราะบำเพ็ญตบะ ทรงซึ่งมหิทธานุภาพอิทธิฤทธิมหาเดช มหาอำนาจ เรียกกำลังปลุกตัวอย่างบริบูรณ์เต็มที่แล้ว มีฤทธิ์มีกำลังแก่กล้าเต็มเปี่ยมอย่างที่สุด เรียกว่าทรงฤทธิ์ เป็นเคล็ดในด้านตั้งตน ตั้งตัว มีโชคลาภหาเงินหาทองคล่องมีกินมีใช้ตลอดไม่ขาดแคลน เห็นฤทธิ์ทางเมต อามหานิยม เจ้านายรัก ติดต่อการงานดี เห็นฤทธิ์ ด้านโชคลาภค้าขาย ขายของดี ขายคล่องเงินมาไม่ขาดสายเห็นฤทธิ์ ด้านเสี่ยงโชค เล่นการพนันเสี่ยงดวง หวยลอตเตอรี่ เห็นผลแน่นอน หากผู้นั้นบูชาด้วยความศรัทธาแน่วแน่ ขอได้ดังใจนึกทางด้านค้าขายธุรกิจเจริญรุ่งเรือง หลวงปู่ทิมแห่งวัดระหารไร่ จังหวัดระยองท่านมีพระเวทวิทยาคม ที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่หลวงปู่ทิมสร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดี ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่ทิมว่า เป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณชนิดที่แรงมาก เห็นผล และหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคล ของหลวงปู่ทิมต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล มวลสารหลักที่หลวงปู่ทิมได้มอบให้นำมาผสม โดยมีผงมหาจินดามณี ผง อิทธิเจ ผงปฐมัง ผงตรีนิสิงเห พงมหาไวโดยท่านจะเริ่มต้นตั้งแต่สร้างผงวิเศษด้วยการเขียนอักขระยันต์คาถาลงบนแผ่นกระดานดำด้วยดินสอพองกำหนดจิตเขียนทีละตัวจนครบสูตรของท่านแล้วลบออกเก็บผงเลขยันต์ไว้ทำผงวิเศษเขียนแล้วก็ลบกระทั่งได้ผงตามที่ต้องการในตัวยันต์ที่เขียนนั้นจะต้องมียันต์สำคัญของอาจารย์ท่านเช่นยันต์กรอบเพชรเลขยันต์ต่างๆที่ท่านร่ำเรียนถ่ายทอดมาจากพระอาจารย์ของท่านเป็นต้นสำหรับผงจินดามณีนั้นเป็นผงเมตอามหานิยมชั้นสูงเมื่อทำสำเร็จแล้วสามารถเรียกเนื้อเรียกปลาได้อย่างในวรรณคดีสังทองพระชุดนี้จะไม่คอยพบเจอกันมากนักเพราะผู้สร้างขอหลวงปู่ทำไว้แจกญาติพี่น้องและถวายหลวงปู่ทิมเอาไว้แจกคนมาทำบุญมีส่วนหนึ่งผู้สร้างนำมาถวายหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับณตอนนั้นหลวงพ่อสาครก็ได้ไปศึกษาวิชากับหลวงปู่ทิมด้วยเหมือนกันหลวงพ่อสาครก็ได้เก็บรักษาพระชุดนี้ไว้เพราะเป็นวัตถุมงคลของอาจารย์ที่ได้สร้างและปลุกเสกต้องดีแน่นอนสามารถดูพระชุดนี้ได้ที่พิพิธภัณฑ์พระเครื่องบนหอยันของวัดหนองกลับได้พระสมเด็จทรงหนุมานมีทั้งด้านหลังเรียบและหลังแบบซึ่งหลังแบบจะสร้างน้อยมากพระชุดนี้สร้างด้วยเนื้อผงพุทธคุณล้วนมีทั้งแบบที่ทาด้วยยางมะตูมและแบบที่ไม่ทาส่วนใหญ่พระที่พบเจอเป็นเนื้อสีขาวมีบ้างแต่น้อยที่ออกสีดำจากการสอบถามหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับหลวงพ่อสาครบอกว่าพระรุ่นนี้หลวงปู่ทิมได้ทำกับลูกศิษย์ใกล้ชิดสองคนในศาลาวัดละหารไร่และหลวงปู่ทิมปลุกเสกในขณะนั้นหลวงพ่อสาครได้มาเรียนวิชากับหลวงปู่ทิมจึงเห็นการสร้างของพระชุดนี้เป็นอย่างดีหลวงพ่อสาครบอกว่าพระรุ่นนี้น่าใช้หลวงปู่ทิมปลุกเสกดีจริงดีจริงน่าใช้ทีเดียวคาถาของหลวงปู่ทิมมะอาอูทุกขังอนิจจังอนัตตา